สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเรียนจักรยานล้อเดียวด้วยกัน รับรองเลยว่าคลิปนี้ อย่างละเอียด ผมเน้นเลยว่าอย่างละเอียด รับรองว่าเอาไปเรียนเนี่ยชัวร์ มีคำถามมากมายมากับเราว่าจักรยานล้อเดียวเนี่ยมันปั่นมากยากมากไหม เมื่อยนิดนึง แล้วก็จะใช้เวลานานไหม อันตรายไหม ต้องทำยังไงบ้าง
คำตอบเหล่านี้ อยู่ในคลิปนี้เลย
เฮ้ยระวังหล่นระวังหล่นแว่นระวังหล่น
โอ้เมื่อย เอ้ยเมื่อยมาก
ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการปั่นจักรยานล้อเดียวให้ได้ ต้องมี รถจักรยานล้อเดียว ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้มี 2 เพื่อความปลอดภัย รองเท้า ควรจะเป็นรองเท้าที่ หุ้มข้อหรือหุ้มส้นจะดีมาก 3 สนับนี่เป็นสนับแข้งถ้ายาวขนาดนี้คลุมหัวเข่าก็ดีแต่ว่าถ้าสั้นกว่านี้นิดนึงก็ไม่เป็นไรมันจะอาจจะสะดวก สนับนี่ค่อนข้างที่จะสำคัญในการปั่นจักรยานล้อเดียวมาก ถ้าเราผิดพลาดเราจะผิดพลาดจากบันไดมากกว่า นี่หมวกกันน็อก ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหมวกกันน็อก
ตำรวจเขาจับด้วยเหรอครับ
อ้าว เอาไว้ก
ไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่
ั
ตำรวจอ๋อ
นน็อก มีไว้ดีกว่า
อ๋อ
คุณแว่นลองมีไว้ดีกว่า
ครับผม
ถ้าวันคุณแว่นหม่งแล้วคุณแว่นจะรู้ เดี๋ยวต่อไปเลย หลังจากที่เราได้ดูอุปกรณ์มาแล้วเราก็ใส่อุปกรณ์ให้ครบ ใส่หัวครับโอ้โหถิง อาบน้ำมาหรือเปล่าเนี่ย มอมเหลือเกิน ช่างแต่งหน้าช่วยหน่อย
โอ้ย เยี่ยม
แม่ดูดีขึ้นเยอะ
I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like.
หลังจากที่เราแต่งหน้าแต่งตากันมาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูเรื่องรถ ที่สำคัญให้มันเหมาะกับตัวเรา ถามว่ามันจะเหมาะยังไง รถ มีความสูง อยู่ที่ระดับสะดืออาจจะต่ำกว่าเล็กน้อยไม่ควรมากกว่า 2-3 เซน ถิงสะดืออยู่ไหนครับ โอเคได้ขนาดพอดี ต่อไปเราจะมาดูการขึ้นรถ
เขาเรื่อง
ก่อนอื่นพื้นที่ที่เราจะปั่น เราควรดูพื้นที่ให้มันมีความเรียบความปลอดภัยและก็มีผนังหรือกำแพงหรือรั้วหรืออะไรสักอย่างที่มันมีความเหมาะสมในการจับมีค่อนข้างความแข็งแรง นักกีฬาครับพร้อมหรือยังครับ
อ้าวไม้มีไว้ทำอะไรครับ
โอ้โหคุณแว่นเป็นคำถามที่ดีมาก เดี๋ยวดู นักกีฬาเชิญครับเชิญในลูกเลยครับ ไม้นะครับ แรกๆควรจะมีไม้ไว้ช่วย ถ้าไม่มีไม้ ลองดูครับลองดู ครับ จะขึ้นยาก และรถจะไหล ถ้ามีไม้ลองดูครับ รถจะนิ่ง เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราจะต้องมีไม้ หรือหินหรืออะไรก็ได้ เข้าใจไหมครับคุณแว่น
ครับเข้าใจครับ
หลังจากที่เราพร้อมทุกอย่างแล้ว นักกีฬาถนัดข้างไหนครับ
ครับ
เชิญเข้าไปที่ลูกเลยครับ ถ้าเราถนัดข้างขวาสิ่งที่เราควรคำนึงถึงครั้งแรกบันไดขาที่ถนัดอยู่ด้านหน้า ให้ เริ่มต้นที่ขนานเลยนะครับ ซ้าย การขึ้นรถจะขึ้นจากขาที่ด้านซ้ายก่อน เพื่อที่จะให้น้ำหนักถอยลงมา ทับกับไม้แล้วก็ ขาขวาวางในตำแหน่งที่ขนานง่าย ลองเลยครับ หลังจากขึ้นรถแล้ว ควรยืน เพื่อจัดสมดุลของรถกับคนให้มันเหมาะสมกัน
อ้าวทำไมต้องยืนด้วยครับ
ก็มันต้องจัดสมดุลให้มันเหมาะสมกัน คุณแว่นนี่ก็ถ้าคุณขึ้นแล้วคุณไปเลยมันก็ไม่ไหวบางทีมัน กินหน้าไปนิดนึงกินหลังไปนิดนึง และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ น้ำหนักระหว่างขากับก้น ถ้าคุณลงน้ำหนักที่ก้นมากไป ขาไม่มีแรงรถคุณก็จะหงาย
อ๋อ
ค่อยๆนั่งลงครับค่อยๆนั่งลง ปรับให้มันพอดีพอดี ทุกอย่างเริ่มพอดีพอดีเรารู้สึกว่าเริ่มสบายตัว เราก็เริ่มปล่อยมือจากกำแพงเป็นจังหวะ พยายามอยู่นิ่งๆนะครับอยู่นิ่งๆนิ่งๆปล่อยจากกำแพงเป็นจังหวะจังหวะ ค่อยๆนานขึ้นค่อยๆนานขึ้น ค่อยๆนานขึ้นครับค่อยๆนานขึ้น ต่อไปเป็นวิธีการลงรถที่ถูกวิธีจักรยานล้อเดียวนี่ไม่มีเบรก แต่ถ้าลงถูกวิธีผมรับรองว่าปลอดภัย การลงรถนี่ต้องพุ่งตัวไปข้างหน้า เราต้องให้รถอยู่ข้างหลังเราเราต้องพุ่งตัวไปข้างหน้า พร้อมไหมครับ ลองนิดนึงครับลองโชว์นิดนึงครับ จริงๆไม่ต้องจับรถก็ได้หรือจะปล่อยรถลงไปเลยหรือตัวเราจะวิ่งออกไปเลยก็ได้ ขออีกครั้งนึงครับขออีกครั้งหนึ่ง พร้อมไหมครับ ลงเลยครับ เราไม่ต้องจับถูกต้องครับถูกต้อง
อ้าว ลงข้างหลังไม่ได้เหรอครับ
มองกล้องดีมองกล้อง
ลงข้างหลังไม่ได้เหรอครับ
จริงๆแล้วถ้า อยู่ในขณะปั่น แรงเฉื่อยจากการปั่น ตัวเราจะพุ่งไปข้างหน้า ถ้าเราลงรถข้างหลัง ถ้าเราลงรถข้างหลังรถก็จะหลุดไปข้างหน้า แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะขวางเราแล้วเราก็จะมีอุปสรรคอาจจะมีอุบัติเหตุได้
อ๋อ
เข้าใจไหมครับ
ครับขอบคุณครับ เข้าใจแล้ว
ต่อไปเราจะมาดูท่าทางในการปั่นที่เหมาะสม นักกีฬาขึ้นรถครับ ปรับสมดุลร่างกายครับ ลักษณะของร่างกายที่พร้อมที่จะปั่น หนึ่งหน้ามองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าแต่ว่าไม่ควรไกลมากก็คือลักษณะที่เราพอสมควรตัวตรง ขาขนาน อย่างนี้ถูกต้อง ไม่ควรก้มมากเกินไป ไม่ควรจะเงยไม่ควรจะเอียงซ้ายเอียงขวา พร้อมไหมครับนักกีฬา ขยับตัวไปทีละน้อยครับทีละน้อย จากกำแพงทีละช้าๆครับทีละค่อยๆช้าๆอย่าก้มหน้านะครับ ถ้าครั้งหน้าผิดจะมีการลงโทษแล้วนะครับ นะครับตัวตรงนะครับ ปรับรถทุกอย่างทำความเหมาะสมมองไปข้างหน้าตัวตรง โดยไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย การนี้ผิดมีการลงโทษนะครับ อย่าลืมนะครับ
ขิงเชือกรองเท้าหลุดอ่ะ
อ้าวก้มตัวผิดนะครับผิดนะครับ ลงรถครับ ลงรถไปข้างหน้า
Look,
อ้าว
I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre.
ถูกต้องครับถูกต้อง ก้มหน้า สำหรับผู้ที่ไม่มีกำแพงหรือว่ามีพื้นที่แต่ว่ายังพอมีพื้นที่เรียบๆระยะทาง และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือผู้ช่วย วิธีการจับของผู้ช่วยก็จะเป็นลักษณะ ที่มัน แปลกๆนิดนึง คือเริ่มต้น เดี๋ยวนะครับนักกีฬาครับนักกีฬาครับนักกีฬา วิธีการจับของผู้ช่วย สิ่งที่หนึ่งแบมือขึ้นแบมือด้านหนึ่งขึ้น แล้วก็ให้นักกีฬาจับ แขนอีกข้างหนึ่งพยุงที่ศอก นักกีฬาขึ้นครับ ลักษณะการจับจะเป็นเช่นนี้ แล้วก็ค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป ไม่ควรสูงเกินไปไม่ควรต่ำเกินไปควรจะอยู่ในลักษณะที่มันตรงอย่างนี้ ถ้านักกีฬาเริ่มชินรถแล้ว เริ่มจะปั่นคล่องปั่นอะไรแล้วเรา จับน้อยลง สิ่งที่เราควรจับ ควรจะให้เขาจับ
เป็นกันเองก่อนไหมล่ะ
เราไม่ควรจะไปจับเขา ไม่ควรจะไปดึงเขาหรือไม่ควรจะไปให้เขาจับถ้าเขาเสียการทรงตัวเขาจะปล่อยมือเราได้ ปล่อยในลักษณะนี้ ไม่ควรที่จะ ไปอยู่ข้างหน้าในลักษณะนี้ หรือว่าไปอยู่ข้างหลัง อย่างนี้ มันจะเป็นการทำให้นักกีฬา ลำบากในการปั่นและ ผู้จับเป็นอันตราย โดยรถอาจจะกระเด็นมาโดนเราหรือว่า นักกีฬาจะล้มมาทับเราได้ ลงครับลงครับ หลังจากที่เรา เริ่มปั่นได้สักระยะหนึ่งแล้ว วิธีที่ปั่นที่จะทำให้เรารู้สึกว่าการปั่นของเรา โดยการที่จะปล่อยมือ ค่อยๆเริ่ม โดยวิธีแบบนี้ ตบมือครับ จับมาตบมือครับ มาขออีกทีนึงครับ ลงรถลงรถเลยครับ สำหรับคนที่มีกำแพงก็มีลักษณะเดียวกัน ก็คือปั่นออกมาสักระยะหนึ่งปั่นออกมาครับ ตบมือครับ ปั่นมาแล้วตบมือตบมือครับ ตามองไปข้างหน้าถูกต้องครับถูกต้อง หลังจากที่เราพร้อม ในการฝึกซ้อมมากับกำแพงกับคนต่างๆ ก็ออกสู่สนามจริง หลังจากที่ จับเสาไว้ครับจับเสาไว้ก่อน หาพื้นที่ที่มีลักษณะที่พอจะเกาะได้ เกาะเพื่อจะให้ตัวเราและพื้นที่ข้างหน้า มีระยะทางที่มันค่อนข้างที่จะ กว้างขวาง และเรียบ ไม่มีอุปสรรคอะไรต่างๆวิธีการปั่นก็คือ เอนตัวไปข้างหน้า ปั่นขาอย่าหยุดขาให้เร็วที่สุดค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนเราปั่นไม่ทันเราก็จะวิ่งออกจากรถไป พยายามทำให้ได้ครับ ลองดูครับลองดูครั้งแรกๆไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบร้อนหน้าตามองไปข้างหน้าครับเร็วขึ้นครับเร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้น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 
ใช่
เราจะทำอย่างนี้บ่อยๆแล้วก็เพิ่มระยะทางไปไกลๆเรื่อยๆ ทำบ่อยๆให้ทุกอย่างเป็นอัตโนมัติค่อยๆไปครับเร็วขึ้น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 เร็ว ที่เราปั่นเริ่มคล่องแล้ว ปัญหาต่อไปก็คือปัญหาของการเลี้ยว เราจะเลี้ยวยังไง ไม่ยาก มองซ้าย มากเลี้ยวซ้ายมากมองซ้ายน้อยเลี้ยวซ้ายน้อยทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่โดยอัตโนมัติในวิธีการเลี้ยว คิดว่าทำได้ไหมครับนักกีฬา
นะครับ
ค่อยๆลองนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้เลี้ยวตรงไหนแล้วก็เลี้ยว พร้อมไหมครับ
ครับ
ไปเลยครับ เร็วขึ้นครับเร็วขึ้นครับมองไปทางซ้ายครับมองไปทางซ้ายเร็วขึ้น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 ลง
Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby.